สวัสดีชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักรายปักษ์นะคะ ปักหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเริ่มอ่านจากคนโสดมีประเด็นก่อนนะ คนโสดมีคนคุยนะคะ โอเค ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณสิงห์นะคะ ใบที่สองเป็นบทสรุปความรัก ใบที่สามเป็นตัวตนของคนที่คุณสิงห์คิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ สำหรับ ปลายเดือนนี้นะคะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี้ย ตัวคุณสิงห์เองก็จริงๆคุณดวงดีมาตลอดนะ ดวงดีทั้งเดือนแหละนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ คุณก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่อ่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของราศีสิงห์เลยนะ The Strength นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณรู้สึกมั่นใจนะ คือ เอางี้ละกัน เมย์จะอธิบายว่าไงดี คือตอน ตอนเนี้ย ด้วยความที่คุณดวงดีมาตลอดนะคะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาคุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการนะ อะไรที่คุณคิดอยากจะให้มันเป็นไปในทางนั้น มันก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะ เหมือนคุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตของคุณในระดับหนึ่งแล้วอะดังนั้นตอนนี้ทุกย่างก้าวของคุณน่ะ คุณมีความมั่นใจมาก แล้วก็มีความภูมิใจอะค่ะในตัวของตัวเองนะ คือเต็มที่เลย คุณเป็น The Strength ก็คือเหมือนกับ ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะว่าเขาสามารถที่จะเทม ตัวราชสีห์ ตัวเนี้ยได้นะ คือ ก็คือสิงโตมันก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมคะ มันต้องใช้ความกล้าอย่างมาก ก็คือคุณก็เปรียบเสมือน leo อ่ะ ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่ามัน challenge มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คือคุณมั่นใจตัวเองมากนะ ในเชิงของความรักก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณอ่ะ คือคุณเป็นคนคุมเกมนะคะ ประมาณนี้ ดวงดีอีกแล้วนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของคนคุยนะ Nine of Swords ตัวเขาเองน่ะมีพลังงานแห่งการตัดสินใจตลอดเลยอะนะ ก็คือเมย์มองว่าถ้ากรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย ก็ตัวเขาเหมือนพยายามที่จะที่เมย์บอกนะ พลังงานเขาเหมือนเขาพยายามที่จะ ผลักดันตัวเองอะให้ดูดีเหมือนคุณ ให้เก่งเท่าคุณ ให้มีพลังงานบวกเท่าๆคุณอะแล้วเขาก็เหมือนกับฝ่าฟันอะนะคะไพ่ใบนี้มันนอกจากจะหมายถึงการตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนั้นแล้ว มันก็ยังหมายถึงการที่ต่อสู้นะ จะต้องแบบอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็มุ่งมั่นมากอะเหมือนเนี่ยคุณจะเห็นไพ่นะคะ ว่าภาพมันเหมือนกับคนที่แบบ พร้อมออกศึกแล้วอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเหมือนกับเขาแบบสู้ๆเต็มที่นะคะ เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะได้แบบดีอ่ะนะ มันจะได้ไม่เฟลไง เพราะว่ามาตรฐานของคุณสิงห์อ่ะสูงมาก เหมือนคุณเป็นไอเดียลอ่ะของเขาเหมือนเป็นคนที่แบบ ในอุดมคติของเขาเลย แล้วเขาจะต้องพยายามทำทุกอย่างให้แบบ balance กันให้ได้ เขาจะต้องดีเท่าคุณให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่เมย์เน้นย้ำนะคะว่า คำว่าดีให้เท่าคุณมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเอามาวัดกันที่แบบตัวเลขหรือว่าฐานะอะไรนะไม่หมายถึงว่าพลังงานบวกอะค่ะนะในชีวิตน่ะ คุณสิงห์มีเยอะมากนะคะโอเค ทีนี้บทสรุปความรักเป็นยังไง Ace of Wands นะคะยิ่งใหญ่มี passion นะก็คือก็ มันก็เหมือนไพ่ราศีสิงห์เหมือนกันนะคะไพ่คทาอะไรพวกเนี้ยแต่ตอนนี้นะคะด้วยความที่ว่าทางฝั่งคนคุยเนี่ยนะเขาก็มุ่งมั่นเพื่อรักครั้งนี้เต็มที่นะดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มันถึงได้ขึ้นมามันเหมือนกับ ความรักครั้งนี้มันมี passion ที่ยิ่งใหญ่มากมันมีความพยายามของคนสองคนนะคะที่จะแบบ ไปต่อกันให้สุดนะทำให้รักครั้งนี้มันดีที่สุดเป็นรักแห่งชีวิตเลยอะไรก็ว่าได้อยากจะ อยู่ด้วยกันให้ได้อยากจะไปให้รอดให้ได้อะไรแบบนี้นะคะมันเป็น บ่งบอกถึงการเริ่มต้นความรักที่มันยิ่งใหญ่นะคะในชีวิตของคุณทั้งคู่นะทีนี้ตอนเมย์สับไพ่เนี่ยมันก็มีไพ่ชุดหนึ่งหล่นลงมาเนี่ยนะคะมันก็ เป็นไพ่ในเชิงค่อนข้างจะลบนะดังนั้นเมย์มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในใจของคนคุยของคุณนะเมื่อก่อนเขาอาจจะคิดอะไรลบๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์น่ะจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณสิงห์นั้นดูจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ อยู่เหนือกว่าเขาเยอะอะนะคะไม่ว่าจะเชิงอะไรก็แล้วแต่นะเมย์ไม่ลงลึกนะคะเขาจะมองว่าตัวเขาด้อยกว่าคุณเยอะแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะไพ่สามใบเนี้ยแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอดีตนะคะอดีตของเขาที่เขาเคยคิดตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่คิดลบแล้วแล้วเขาก็จะฮึดสู้เพื่อคุณนะเขาจะไม่มองโลกในแง่ร้ายแบบนี้อีกแล้วนะคะในอดีตคุณอาจจะมีความ เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่มันอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เต็มที่ในความสัมพันธ์น่ะเนื่องจากว่ามันมีปมในใจแบบนี้อ่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาจะละทิ้งอุปสรรคต่างๆหรือว่าอคติในใจของเขาเองอ่ะเพื่อที่จะได้รักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเอาไว้อ่ะเพราะเขาไม่เขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะเขาเลยจะสู้เพื่อคุณนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยเมย์บอกไว้เลยว่าเมย์อ่านกว้างๆนะคะแบบโดยรวมอ่ะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอ่ะเมย์ว่าคุณสามารถเอาไป adapt กับดวงของคุณได้แหละว่าอุปสรรคตรงเนี้ยในในฝั่งของคนคุยของคุณมันคืออะไรแล้วก็ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะ ยุติอุปสรรคตรงนั้นด้วยตัวของเขาเองเขาจะสู้เพื่อคุณค่ะอ่ะง่ายๆเลยประมาณนี้นะคะโอเค สำหรับคนที่สมรสแล้วนะคะคน ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วอ่ะนะคะก็ ดวงของคุณสิงห์ดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะอย่างที่เมย์บอกตอนนี้คุณมั่นใจมากนะคะในตัวเองนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ทั้งนั้นในในความคิดของคุณน่ะ เอ่อเพราะว่าด้วยความที่ดวงคุณมันดีมา สองสาม เดือนแล้วนั่นแหละนะคะเลยทำให้คุณมีความมั่นใจมากคุณประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะถ้าไม่ใช่แบบสูงสุดก็คือในระดับที่คุณตั้งเป้าแล้วแล้วตอนนี้ไม่ว่า งานอะไรจะเข้ามาหรือว่า challenge อะไรต่างๆในชีวิตมันจะเข้ามานะคะ หรืออาจจะหมายถึงในแง่ของถ้าคุณเคยป่วยนะเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่รักษามันหายแล้วอะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเคยเป็นมะเร็งคุณสามารถรักษามะเร็งหายขาดแล้วอะคุณก็เลยรู้สึกแบบ รู้สึกดีกับตัวเองมากตอนนี้คือเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ชีวิตมันปลอดโปร่งมากนะคะคือไพ่ The Strength มันเป็นไพ่ประจำตัวของคุณสิงห์อะนะดังนั้นเมย์เลยมองว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่าการที่ว่าเราอยู่ในโหมดของความเป็นตัวของตัวเองอะคือมั่นใจทุกอย่างนะคะรวมไปถึงความรักด้วยนะความรักคุณถ้าเกิดมันเคยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่สามใบนี้เมย์จับออกมาคือตอนที่สับแล้วมันร่วงออกมาสามใบเมย์มองว่ามันเป็นพลังงานในอดีตนะคะที่ความรักของคุณมันอาจจะเคยสั่นคลอนมันอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่มันไม่สู้ดีนักนะคะความรักไม่สดใสแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันหมดไปแล้วนะคะด้วยความที่คือร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคมาได้อะตอนนี้มันเป็นช่วงของการที่เราได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ดีๆของ ความรักแล้วอะที่เราอาจจะเคยมีปัญหาอะไรกันแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะคุณมั่นใจในความรักคุณมากว่ามันจะไปรอดชีวิตสมรสคุณมันจะโอเคนะคะเพราะว่าเนี่ยพลังงานฝั่งเขาก็เป็น Nine of Swords นะก็คือเขาเองก็สู้เพื่อคุณเหมือนกันไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่เป็นคนลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสครั้งนี้นะ คนรักของคุณนะคะเขาก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ Nine of Swords นะตอนนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนของการกำลังทำอยู่ด้วยในบางท่านก็คือถ้าเขาเคย ทำอะไรที่มันไม่โอเคในชีวิตสมรสเนี่ยตอนนี้เขากำลังสู้กับสิ่งนั้นอยู่แล้วเขาก็จะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะจะ เอ่อเอาสิ่งที่มันไม่สมควรนั้นออกไปจากชีวิตสมรสให้ได้นะคะก็คือ Nine of Swords คือการตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำนั่นเองนะทีนี้บทสรุปความรักนะคะมันก็เป็น Eight of Wands นะก็คือคุณสองคนจะได้มีความรักที่มันมี passion อะเหมือนได้แต่งงานกันใหม่เลยอะไรแบบนี้เหมือนได้เจอกันใหม่อะความรักมันมีพลังมากนะคะคือมันมี ความต้องการที่จะขับเคลื่อนความรักครั้งนี้ไปข้างหน้าเรื่อยๆอยากอยู่ด้วยกันไปตลอดแล้วก็ยังแบบมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันมีการปรารถนาในตัวซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดช่วงนี้คุณสวีทกันมากผิดปกติก็นะมันเป็นพลังงานไปตามไพ่นี้เลยนะคะว่าคุณกลับมามีความปรารถนาซึ่งกันและกันแรงกล้าขึ้นนะก็คือช่วงนี้ดวงดีมากนะคะไม่ว่าจะด้านไหนนะคะของชีวิตนะแล้วก็ทางคู่สมรสด้วยถ้าเกิดว่าคุณเคยมีปัญหาเมื่อเมื่อก่อนเขาอาจจะ ดาวๆไปหรือว่าอาจจะแบบทำหน้าที่สามีหรือภรรยาที่ไม่เต็มที่อ่ะตอนนี้คือเขากลับมานะคะแบบ มีไฟอ่ะนะแล้วก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะทำตัวให้ดีขึ้นนะดังนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะสำหรับราศีสิงห์นะคะ ดวงดีต่อเนื่องนะคะ และอย่างที่เมย์บอกนะ พลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ ลองไปปรับใช้กันเอง แล้วก็ สำหรับพลังงานไพ่ tarot เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณราศีสิงห์ท่านไหนมาดูดวงกับเมย์แล้วมีความรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นไปตามที่หน้าไพ่นี้มันบอกเนี่ย เมย์บอกเลยนะว่าพลังงานมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะสำหรับไพ่ tarot แล้วแต่คนนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าดวงออกมาดีเนี่ยเมย์ก็อยากให้คุณรับเอาสิ่งดีๆพวกนี้ไปนะคะ ในทางกลับกันถ้าดวงไม่ดีก็ไม่ต้องรับนะคะ ง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่แบบ ดวงยังไม่ดียังไม่แบบว่าโอ้โหได้โชคได้ลาภเป้าหมายชีวิตยังไม่สำเร็จก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเดี๋ยวในอนาคตใกล้นี้คุณจะ achieve นะคะ คุณจะได้รับพรนะคะที่ไพ่ tarot เปิดออกมาให้พลังงานดีๆแบบนี้เดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ตามราศีสิงห์ท่านอื่นๆไปนะ หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ให้เมย์นะคะ ว่าชีวิตดีมากช่วงนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เป็น ชาวราศีที่น่าอิจฉาที่สุดในสิบสองราศีเลยนะคะ สำหรับสิงห์ นี่ไง เมื่อกี้นี้บอก บอกกับคนที่ ท่านไหนอะคะที่ยังไม่ได้รับพลังงานดีๆเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่า very soon นะคะ แล้วก็ trust นะคะ ให้เชื่อมั่นนะคะในตัวเองแล้วก็คนรักแล้วก็ อีกไม่นานนะคะ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับพลังงานเหล่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ ในขณะที่เมย์กำลังพูดถึงประเด็นนั้นอยู่ แล้วเมย์ก็สับไพ่นางฟ้า นางฟ้าก็ส่งสารมาให้ทันทีเลยนะคะว่า very soon นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับพร ถ้าใครได้รับแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในคนรักนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่เมย์เปิดไปที่เมย์อ่านไปเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคำทำนาย แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ อีกสองอาทิตย์เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ